ข่าวงานอบรม ครูดีไม่มีอบายมุขปีที่ 14 โลกครูดีไม่มีอบายมุขเป็นความภาคภูมิใจของครูทุกท่านที่ได้รับ เป็นเป้าหมายที่ท้าทายให้ครูกล้าท้าชนกับอบายมุขต่างๆ ทั้งเหล้า บุหรี่ การพนัน สิ่งมอมเมาอื่นๆ ภายใต้กิจกรรมของโครงการที่มีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ นำสู่การเป็นครูดีไม่มีอบายมุข ครูผู้อารี รับมือโลกเดือด Global Boiling แต่ใจไม่เดือด เข้าสู่ครูดีไม่มีอบายมุขปีที่ 14 พุทธศักราช 2568 เป็นครั้งที่ 2 ที่ปรับการอบรมเรียนรู้จากปีที่แล้วจำนวน 5 รุ่น รุ่นละประมาณ 80 คน ปีนี้มีเพียง 3 รุ่น รุ่นละประมาณ 120 คน ครูเข้าร่วมกิจกรรมปีที่ 14 ประมาณ 360 คน ครูทุกท่าน สมัครใจ เต็มใจ ตั้งใจ ที่จะเข้าร่วมโครงการ และพร้อมเดินทางมาที่ชุมชนราชธานีอโศก เรียนรู้พร้อมลงมือปฏิบัติสู่ลูกศิษย์ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามที่ตั้งใจไว้ การอบรมปีที่ 14 พุทธศักราช 2568 นี้ ทางโครงการร่วมกับชุมชนราชธานีอโศก ได้กำหนดวันอบรมไว้ช่วงปิดเทอมใหญ่ เพื่อให้คุณครูจะได้สะดวกทั้งเรื่องการลาราชการและการเดินทาง คือรุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 เมษายน รุ่นที่ 2 วันที่ 25 ถึง 28 เมษายน รุ่นที่ 3 วันที่ 2 ถึง 5 พฤษภาคม ผู้เข้าอบรมรุ่นละประมาณ 120 คน ส่วนกระบวนการเรียนรู้เป็นไปตามโครงการครูดีไม่มีอบายมุขที่มุ่งหมายให้ครูใจดี มีเมตตา มีศีลห้า และนำพาเด็กๆเรียนรู้ศีลห้าภาคปฏิบัติ โดยมีกิจกรรมฟังธรรม ทั้งธรรมะรับอรุณในช่วงเช้า ช่วงเย็นฟังสัมภาษณ์ปฏิบัติกรที่เรียนรู้ทั้งทางโลกและทางโลกุตตรธรรม จนเกิดผลเปลี่ยนแปลงได้กับตนเองและสังคม และได้รายงานสภาวะรับธรรมะก่อนพักผ่อนทุกคืน ส่วนกิจกรรมสัมมาอริยมรรคลดโลกเดือด ลดใจเดือด เป็นกิจกรรมเรียนรู้ภาคปฏิบัติใน 3 อาชีพเพื่อมนุษยชาติในชุมชนราชธานีอโศก คือ 1. กสิกรรมไร้สารพิษ เรียนรู้ฐานการทำเพอร์มาคัลเจอร์ กสิกรรมลดโลกเดือด การทำขยะอินทรีย์ เศษใบไม้ เศษวัสดุก่อสร้าง มาทำแปลงปลูกพืชผักอย่างยั่งยืน ฐานการขยายพันธุ์พืชแบบควบแน่น เป็นการขยายพันธุ์พืชแบบเข้าใจง่าย และนำไปปฏิบัติได้ง่ายอีกด้วย 2. ปุ๋ยสะอาด เรียนรู้การทำน้ำหมักชีวภาพ จากพืชผักผลไม้ท้องถิ่น ขยะอินทรีย์ คุณสมบัติ9 in 1 โดยอาจารย์ดั่งชัยช่วงชิง สามารถนำไปใช้กับพืชผักได้ ตั้งแต่การปลูก ดูแล จนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิต และฐานทำน้ำหมักชีวภาพสูตรซักล้าง ที่เรียนรู้การนำขยะอินทรีย์จากพืชผักผลไม้ มาหมักนำไปใช้เป็นน้ำยาซักล้างอเนกประสงค์ได้อย่างปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม 3. ขยะวิทยาด้วยหัวใจ เรียนรู้การจัดการบริหารทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า การคัดแยกขยะให้เกิดประโยชน์สูง ประหยัดสุด รวมถึงฐานงานการศึกษาบุญนิยม บ้าน วัด โรงเรียน ที่อนุบาลตุ๊กติ้วและสมุนพระราม สวนครอบครัวน่ารัก เป็นกระบวนการการศึกษาบุญนิยม ที่บ่มเพาะเด็กให้เป็นเด็กดี มีศีลห้า และประกอบสัมมาอาชีพได้ มีจิตสำนึกดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อม ฐานงานพาณิชย์บุญนิยม ผู้เข้าอบรมเดินทางไปที่อุทยานบุญนิยม ลงปฏิบัติสัมภาษณ์สอบถามระบบการค้าขายของพ่อค้า แม่ค้า ที่ตลาดเครือแหกสิกรรมไร้สารพิษ รวมถึงร้านจำหน่ายอาหารมังสวิรัติและร้านค้าต่างๆ ภายในอุทยานบุญนิยม แล้วนำมาสรุปประมวลผลนำเสนอ เกิดความเข้าใจร่วมกันในประโยคที่ว่า ขาดทุนของเราคือกำไรของเรา ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 และพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ดำริและนำพาปฏิบัติสอดคล้องกันในระบบการค้าบุญนิยมที่ได้ประโยชน์ ทั้งตัวผู้ค้าขายเอง ในการค้าขายไม่เอาเปรียบผู้บริโภคหรือสังคม และประโยชน์ท่านคือประชาชนหรือลูกค้า จับจ่ายสินค้า อาหาร หรือพืชผักไร้สารพิษ คุณภาพดี ราคาถูก ซื่อสัตย์ มีน้ำใจ ซึ่งผู้เข้าอบรมสามารถนำมาถ่ายทอดได้อย่างชัดเจนทุกรุ่น ฐานเรียนรู้การทำอาหารมังสวิรัติดูมีสีสันเพลิดเพลินมีชีวิตชีวามาก เพราะทุกคนตื่นตาตื่นใจกับอาหารบริสุทธิ์ปราศจากเนื้อสัตว์ที่อร่อย ทำก็ง่าย รับประทานก็ง่าย เช่น ลาบเต้าหู้ สลัดโรล โปรตีนทอดกรอบ ครูหลายท่านบอกว่าจะกลับไปทำรับประทานเอง และไปทำให้เด็กๆที่โรงเรียนได้กินอาหารมังสวิรัติด้วย ฐานงานล้างจานล้างใจ เป็นอีกจุดเล็กๆที่ครูสนใจมาก เพราะดูแล้วสามารถนำไปพัฒนาลูกศิษย์ให้ดูแลตนเองและช่วยสิ่งแวดล้อมได้ ด้วยการแยกขยะเศษอาหาร และวิธีล้างจานแบบไม่ตามใจตามขั้นตอนอย่างถูกวิธี ความน่าอัศจรรย์ของการอบรมปีที่ 14 นี้มีหลายเรื่องเช่น 1. มีครูรับโล่แล้วปีที่ 13 มาเป็นจิตอาสาช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้ครูรุ่นน้อง สลับกันไปทั้ง 3 รุ่นกว่า 15 ท่าน 2. ในการอบรม ครูผู้เข้าอบรมได้พาครอบครัว มีทั้งพ่อ แม่ ลูก มีทั้งสามี ภรรยา หรือเพื่อนครูติดตามเข้าร่วมอบรมด้วย จากครูผู้เข้าอบรมประมาณ 120 คน รวมพี่เลี้ยงจิตอาสา และครอบครัวญาติมิตรครู แต่ละรุ่นรวมกว่า 190 คน ซึ่งปกติผู้เข้าอบรมปฏิบัติธรรม แจ้งยอดมา 100 มาได้ 50 ก็ถือว่าดีมากแล้ว ปีนี้ถือว่าเป็นนิมิตดีที่มีผู้สนใจเรียนรู้ธรรมะภาคปฏิบัติแบบชาวอโศกมากขึ้น ความสำเร็จที่เกิดขึ้น เกิดจากความสามัคคี ร่วมมือร่วมใจของชาวชุมชนทุกฝ่าย ทุกแผนก ที่ต้อนรับผู้มาเยือน ยิ้มแย้ม ปฏิสันถานดี รับแขก ไม่หนีแขก อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้ ทีมพ่อครัว แม่ครัว ก็ใส่ใจในเมนูอาหารทุกเมนู ทุกมื้อ ใส่ใจคัดสรรความสดใหม่ของวัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหาร ใส่ใจการปรุงอาหาร ต้องร้อน สด ใหม่เสมอรสชาติดีเยี่ยม จนครูผู้เข้าอบรมประทับใจ รับประทานกันได้อย่างเอร็ดอร่อยทุกเมนู ทุกมื้อ ความสมบูรณ์ครบถ้วนเพียบพร้อมของดินแดนสัปปายะในระบบสาธารณโภคีที่ราชธานีอโศก เป็นองค์ประกอบสำคัญที่สามารถทำให้การอบรมครั้งนี้ ประสบความสำเร็จได้อย่างงดงาม ผลของการอบรมครั้งนี้ วงการการศึกษาของไทยน่าจะได้ครูคนใหม่ที่มีไฟไปพัฒนาตนเอง ลดละ เลิกอบายมุขสิ่งมอมเมา รักโลก รักสิ่งแวดล้อมได้ คำว่าครูดีไม่มีอบายมุขเป็นสิ่งเตือนใจให้ครูได้ระลึกไว้เสมอว่า ครูดีคือครูที่มีศีลธรรม มีคุณธรรม ไม่ว่าครูจะอยู่ศาสนาใด ควบคู่ไปกับการไม่มีอบายมุขเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ในพฤติกรรมทุกด้าน และสร้างการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีงามแก่สังคม เพราะอาชีพครูเป็นอาชีพพิเศษที่เป็นจุดเริ่มต้นชีวิตของเด็กๆเป็นลำดับที่สองรองจากพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด โลกนี้จะร่มเย็นได้โดยสองมือของครูผู้ทรงคุณค่าของแผ่นดิน เป้าหมายคือรับโล่ที่คุรุสภา แต่คุณครูทุกท่านได้รับโล่ทางจิตวิญญาณ ในการนำแนวทางการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 มอบไว้เป็นมรดกของแผ่นดิน และการดำเนินชีวิตแนววิถีพุทธแท้ โลกุตรธรรมของชาวอโศก ที่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์สร้างไว้สืบสานพุทธศาสนา งานอบรมครูดีไม่มีอบายมุขทำให้ครูทุกคนตระหนักและพร้อมที่จะนำไปพัฒนาตน พัฒนาครอบครัว พัฒนาลูกศิษย์ โรงเรียน และสังคมต่อไป ทำดี ทำได้ ทำทันที ครูผู้อารี รับมือโลกเดือด แต่ใจไม่เดือด ครูดีไม่มีอบายมุขปีที่ 14